เอาผู้เฒ่ามาที่วัดน้ำจันทร์อีกเทื่อนึงครับพี่น้องครับมาส่วนพี่น้องเอาบุญประจำเดือนนั่นก็คือบุญเดือน4ครับบุญผะเหวด 22 23 มีนาคม 2567 ที่สิฮอดนี้เชิญพี่น้องมาน้ำจันทร์นะครับแล้วก็พี่น้องที่ได้เห็นข่าวนี่เชิญมาเอาบุญผะเหวดบ้านน้ำจันทร์น้ำกันครับเอา มาบอกครับประธานชุมชนมาเลยครับวันที่เชิญชวน
กราบสวัสดีครับพี่น้องที่รับชมข้อผู้เฒ่าพาเที่ยวที่เคารพรักทุกท่านครับเมื่อนี้ผมขออนุญาตนะครับประชาสัมพันธ์นำเรียนไปยังทุกท่านว่าวัดดำจันมีหนองหนึ่งเสียว่าวังลิงนะครับวันที่2มีนาคม2567เชิญชวนทุกท่านนะครับว่าวันที่2ไห่มาลงป่าที่ได้ปล่อยไว้เกือบ10 ปีที่ผ่านมานะครับเป็นป่าธรรมชาติและป่าที่ปล่อย
ผมมาลวกปลา
ในวันที่ 22 23 ก็จะเป็นบุญผะเหวดประเพณีบุญเดือน 4วันที่22ก็มีการจับสลากก็เชิญชวนพี่น้องมา
ผมมาเฮ็ดอ่านอะไรบ่เฮ็ด อ่านตึก ครับบ่ ตึกฟังนี่แหม
ร่วมทำบุญบุญผะเหวดบ้านน้ำจัน
ครับบ่ตึก เฮ็ดอ่านออกมาก่อน
22 23 มีนาคม
ตึกบ่ได้มันหยามันบ่
2567นี้ผมในนามของไวยาวัจกรวัดก็ขอกราบขอบคุณขออ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ
บ่คน เฮ็ดแค่ออกมาพอได้
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือจงปกปักรักษาคุ้มครอง
นี่แหม
ให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับบ้านน้ำจันทร์แล้วก็พี่น้องบ้านใกล้เคียงที่ได้ยินข่าวมาลงป่าแล้วก็มาเอาบุญผะเหวดหรือบุญเดือนสี่น้ำกัน
ถาม
พ้อกันนะครับมื้อนั้นครับสวัสดีครับ